โอ้ย
ไม่รออยู่เจอแม่พี่ก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาแล้วเนี่ย
ไม่ แม่อยู่กับคนบางคน ฝากบอกแม่ด้วย
ไม่บอก ถ้าอยากบอกเนี่ย ก็เราบอกเองสิ
พี่เตกวนตีนว่ะ
ครับ พี่อะกวนตีนพีท แต่พีทอะ เห็นพี่แล้วรู้สึกกวนใจบ้างปะ อ๋อหรือว่าที่พีทไม่ยอมอยู่รอเจอแม่พี่เนี่ย เพราะพีทยังชอบพี่อยู่ใช่ไหม
ป้าต่ายสวัสดีครับ ไปตายสเตชิน